ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ วันนี้
เราก็จะมาแกะ กล่อง
ยังไม่บอกค่ะ ยังไม่บอกค่ะ
กล่องสุ่มอะไรก็ได้นะคะ
เดี๋ยวมานะคะ
ไปซื้อกล่องสุ่มกัน
ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
ซื้อเสร็จแล้ว มาส่งไวมาก มาแกะกันเลย
นี่เออเอาไม่ได้แล้ว
นี่ แกะเร็ว เราจะมาแกะกันเลย
คิคิคิวคิคิคิวพี่แกะก่อนเลย แข็งมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เหมือนเบบี้ซีเลยแต่เบบี้ซีแกะง่ายกว่านี่ ขาดเลย โอ้มันขาดขาดไปได้
ชมแกะเลย เดี๋ยวเราล้วงพร้อมกัน
โอ้ ลา
มาเป็นถุง ว้าว
อา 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 นี่ค่ะ
นี่ มาฉีกซองกัน
ไม่มีป้ายค่ะ ไม่เหมือนเบบี้ซีนะ หลับตา
รู้มันถ้าฉีกเวลาหลับตามัน มาหลับตากัน
เฮ้ยได้ secret ค่ะ
Secret
เฮ้ย ได้ secret เฮ้ย ได้ตัวสีขาว
นี่ได้ secret
น่ารักมากเลยค่ะ
ครั้งแรกคือ secret เลยอ่ะ
อันนี้ค่ะ ได้ของเจ๊แบที่เจ๊แบแจกได้นี่
ที่ได้ secret อ่ะเจ๊เป็นอยากได้
เฮ้ยโคมันเหมือนจะ
secret ไหม
ไม่เอ้ยเจ๊แบแจกได้ด้วย
เย้
เฮ้ย มันสีคู่กันเลยลองหันไปให้หน่อย
secret
กดหน้าได้ น้องน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ